ล่าสุดน่ะจะไม่บอกว่าไม่แซบได้ไงพี่เอเพราะว่าล่าสุดหนูเห็นพี่เอใส่ชุดว่ายน้ำสีเหลืองอีกแล้วนะ
อือหือ
โอ้
อีกแล้วนะ
แม่
ไม่ใช่จะบอกว่าแม่น่ะ ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำอะมาหลายปีมาก
ค่ะ
คือที่บ้านเป็นข้าราชการคุณพ่อเป็นนายพลเนาะแล้วแบบว่าถ่ายเล่นกันเอง
ค่ะ
แล้วก็เอาไปลง ไอ จี ดูไหม ดู feedback กลับมาว่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอเหมือนเดิม
อ่
อืม
มากนะจริง
า
มีมีคนเป็นเรื่องปกติวงการบันเทิงที่มีคนชอบแล้วก็ไม่ชอบ
ค่ะ
ไอ้คนไม่ชอบก็ตั้งเป้าเราโอ้อีป้าแก่แล้วทำไมแบบว่าทำไมจะเข้าโรงแล้วยังไม่อายเด็กเหรอทำไมต้องมาใส่อย่างนี้ไม่ไป
เอ้า
อ่า
เข้าวัดเข้าวาดูยังไงก็แก่งูงี้อะไรอย่าง
แต่ต้องบอกว่าที่แม่เขากล้าแซบอะเพราะเขาเป็นคนที่ใส่ใจตัวเองมาก ๆ ในเรื่องของการดูแลตัวเองมาตลอดเวลาจริง
มาก
ๆ ทุกอย่างยังแบบเรียกว่า in trend อยู่อะ
ยังเหมือน ใช่คือต้องบอกว่าการดูแลตนอายุเท่านี้
ใช่ใช่
ค่ะ
ไม่ง่าย
มันอ่ะตัวช่วยของแม่คือ
ตัวนี้แหละค่ะ Honey Q the Flower ตัวนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเอาจริง ๆ มาตอนกินแรก ๆ เรายังไม่เชื่อ เพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเราเคยลองอะไรหลาย ๆ ตัวแล้วมันยังไม่ตอบโจทย์เรา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยตอบโจทย์เรา แม่เอ๊กินมา สาม ปีแล้วถ้าตุริเย่หรือเป็นอะไรไปนะคะ ก็คงจะตุริเย่ไปนานแล้ว
แม่คงจะไปก่อน
โอ
คงจะไป้นานแล้วนี่
ย
ห้าสิบเจ็ด แล้วผู้หญิงในห้าสิบ
โอ้
วัย ห้าสิบ กว่า ถ้ากินได้อย่างเงี้ยมันผ่านอย.ผ่านอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ข้อสำคัญนะคะ Honey Q the Flowers ตัวเนี้ยเพิ่มสารสกัดใหม่ สิบห้า ชนิด
อืม
ตัวเก่าอะค่ะ Level Up จะบอกว่าไม่มีขายแล้วนะคะ ใครที่ซื้อตัวเก่าแสดงว่าเป็นของปลอมทั้งนั้น เพราะว่าตัวเก่าเนี่ย
ค่ะ
อืม
ทางบริษัทเรียกกลับมาหมดแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยตัวของเราล่าสุดตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
Honey Q the Flowers นะคะ ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะสั่งซื้อกับตัวแทนได้ทั่วประเทศเลย
อืม
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้เป็น Honey Q ที่เพิ่มสารสกัด สิบห้า ชนิดนะคะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าเวลาจะทานอะไรตัวเองต้องอ่านนะ วันเดือนปีผู้ผลิตเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ อย.เลข อย.เนี่ยค่ะสารระบบอย.
มีอย.ด้วยนะ
มีทุกอย่างค่ะโรงงานไปดูมาแล้วโรงงานใหญ่มากนะคะผลิตภัณฑ์นี้
อ่ะ ค่ะ
ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
ค่ะ
Honey Q the Flower วันนี้นะคะ ฟังดีๆค่ะ Honey Q the Flower สอง กล่องพิเศษสำหรับร้อยท่านแรกนะคะ ซื้อ สอง กล่องแถมให้อีก สอง กล่องเลยค่ะ ยังไม่พอรับนี่เลยค่ะ
ค่ะ
นี่ตัวนี้คือ Honey Q ปังปังหลายคนถามปังปังคืออะไรปังปังคือปังนี่คือขนมปังดังนั้นปังคือพวกคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดที่เป็นแป้งตัวนี้เราแถมให้ฟรีๆทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หก ชิ้นนี้นะคะ ปกติราคา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น อันนี้กล่องละ
อืม
สิบ เม็ดนะคะทานได้ สี่สิบ วัน ตกเพียงละวันสามสิบสาม
ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางรับสินค้าแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ
ค่ะ อันนี้
ค่ะ
นี่
เราทานตอนท้องว่างหรือว่าตอนไหนยังไงคะแม่
จะบอกว่าตื่นตอนไหนทานตอนนั้น
อืม
อ่า
อ่ะสมมุติว่าตัวเองเป็นคนกลางวันตัวเองตื่นเช้าตัวเองก็ทานก่อนมื้อแรก
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
อาหารมื้อแรกนะคะ ตื่นตอนไหนทานตอนนั้นหนึ่ง
ค่ะ
เม็ดสำหรับคนน้ำหนักน้อยกว่า หกสิบ
ค่ะ
น้อยกว่าหกสิบ
อืม
ลงมาให้ทานแค่ หนึ่ง เม็ดก่อนอาหารนะคะ
ค่ะ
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 แล้วก็ทานได้ปังๆอีก หนึ่ง เม็ด
ค่ะ
ตื่นตอนไหนทานตอนนั้นอย่างคนกลางคืนบางทีเขาตื่นสามทุ่มสองทุ่มเที่ยงอะไร
ใช่
อ่
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
า
เขาก็จะทานตอนนั้น ตื่นตอนไหนทานตอนนั้นมื้อแรกของการที่ตื่น
อ่า
อืม
กิน
ค่ะ